สวัสดีครับผม ผมอาทิตย์ตลับทองหรือครูการเป็นผู้อำนวยการสอนอยู่ที่สถาบัน Eyebrow Studio Academy นะครับผม วันนี้ครูการจะมาแนะนำหลักสูตรออนไลน์ สี่ มิติให้พวกเราได้ฟังนะครับผม ซึ่งหลักสูตรออนไลน์ สี่ มิตินี้ สี่ มิติยังไง มิติที่หนึ่งนะครับผม มิติที่หนึ่งคืออะไร เราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานในรถ รถทัวร์รถบัสได้หมด อยู่ทะเลอยู่ภูเขาอยู่ต่างประเทศนะครับผม สามารถเรียนหลักสูตรนี้ได้กันหมดนะครับผม ซึ่งแต่ละคน อาจจะมีเวลาไม่เท่ากัน ถูกไหมครับผม บางคนว่างสองทุ่ม บางคนว่างสามทุ่ม บางคนว่างสี่โมงห้าโมงหกโมง สามารถเรียนได้นะครับผม แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลย ค่าใช้จ่าย ถ้าเราต้องเดินทางมาเรียนที่โรงเรียนในกรุงเทพ ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงนะครับผม แต่คราวนี้เราเอาองค์ความรู้ในการสักคิ้วยัดใส่มือถือให้นักเรียนสามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะครับผม อันดับสองนะครับผม มิติที่สอง มิติที่สองคืออะไร มิติที่สองก็คือมีครูคอย standby ตอบปัญหาหรือตอบขั้นตอนตอบสิ่งที่เราไม่เข้าใจได้ในตัวหลักสูตรนั้นเลยนะครับผม มิติสามคืออะไร มิติสามคือสมมุติถ้านักเรียนเรียนแล้วไม่เข้าใจติดขัดตรงไหน หรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหน อยากพบปะครูตัวเป็นๆนะครับผม นักเรียนสะดวกเมื่อไหร่สามารถเข้ามาเรียนได้ที่โรงเรียนได้เลยนะครับผม ส่วนมิติที่สี่ มิติสุดท้าย มิติที่สี่คืออะไรนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ ในการเรียนการสอนเรามีส่งให้นักเรียนถึงบ้านโดยที่นักเรียนไม่ต้องออกไปไหนเลย อุปกรณ์ในการเรียนการสอนทั้งหมดจะถูกส่งไปให้นักเรียนถึงหน้าบ้านเลย หลักสูตรออนไลน์ของเราถูกพัฒนาให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนณปัจจุบัน เรื่องเวลา นะครับผม เราอาจจะมีอาชีพ ที่เราทำอยู่แล้ว แต่อยากหาอาชีพเสริมที่ เราไม่สะดวกมาเรียน หลักสูตรออนไลน์นี้สามารถตอบโจทย์ตอบสนองให้กับทุกคนทุกเวลาที่เรามีอยู่สามารถเรียนและเอาไปพัฒนาเป็นอาชีพเสริมที่เราอยากมีเพิ่มขึ้นได้นะครับผม เรียนที่บ้านก็ได้ เรียนที่โรงเรียนก็ดี อุปกรณ์มืออาชีพครบชุดนะครับผม แถมยังทบทวนได้ตลอดชีพ แล้วพบกันที่ Eyebrow Studio Academy